ความหวังอยู่กับเราเสมอ ความสิ้นหวังไม่เคยมีอยู่จริง ความสิ้นหวังเป็นเพียงแต่ความคิดของเราที่ทำให้เกิดความรู้สึกสิ้นหวัง การให้ความหมายของเราที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี ทำให้เรารู้สึกแย่ แล้วจึงเกิดเป็นความสิ้นหวัง คนที่สิ้นหวังนั้นก็คือคนที่รู้ยังไม่เท่าทันความคิดของตัวเอง เพียงแต่พวกเขามีสติขึ้นอีกสักนิด พวกเขาก็จะรู้ว่าความสิ้นหวังเป็นเพียงความรู้สึกที่มาจากความคิดที่ไม่ถูกต้องของเขาเอง เมื่อปรับมุมมองของความคิดใหม่ ก็จะได้กลับคืนมาสู่ความหวังครั้งใหม่ ความหวังอยู่กับเราอยู่เสมอและตลอดเวลา อยู่ภายในใจของเราเสมอ เราเพียงแต่มีสติรู้ตัวเท่านั้น จึงจะรับรู้ได้ว่าชีวิตนี้ยังมีความหวังอยู่เสมอ ความหวังไม่เคยหายไปไหน ความหวังนั้นจะเป็นเพื่อนกับเราและอยู่เคียงข้างเราตลอดไป